สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มารีวิวกองทุนในฝั่งของ Asset Allocation กันบ้างนะครับ ก็จริงๆเนี่ยตัวนี้เป็นของทาง krungthai นะครับ ชื่อว่า Krungthai SAGA นะ ก็ฟังดูแปลกๆเนาะแต่จริงๆมันก็มาจากคำว่า strategic เนาะก็มี asset allocation นะครับ คือการที่กระจายตัวในหลายๆ สินทรัพย์ หลาย ๆ ประเทศด้วยเพราะเป็น global นะครับ global asset allocation แบบนี้นะครับ ซึ่งความน่าสนใจของกองทุนตระกูล asset allocation ที่ผมรีวิวจริง ๆ รีวิวไปหลายค่ายแล้วเหมือนกันเนาะ ทุกคนจะเห็นเหมือนกันครับ เขามีการจัดพอร์ตการลงทุนที่มีนโยบายเหมือนกันเนาะ แล้วก็เอากองทุนภายใต้ของค่ายของตัวเองเนี่ยมาใส่ใส่ใส่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ลงทุนแบบหุ้นโลกนะครับ เน้นหุ้นเป็นหลักนะ หุ้นโลกแล้วก็มีตราสารหนี้บ้าง มีบอนด์บ้างนะครับ แต่ก็จะเน้นไปในฝั่งของอเมริกา ไปทางจีน ไปทางฟิลิปปินส์ ไปทางเกาหลีใต้ ไปทางฮ่องกงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่ามีแต่ลองติดตามกันดูครับว่าทำไมมันถึงมีแต่นะ เดี๋ยวมาดูหนังสือชี้ชวนนะครับ แล้วก็ไปดูกราฟกันเนาะว่าไอ้คำว่าดีแต่แต่ของผมเนี่ยคืออะไรนะครับ โอเค ไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับของกองทุนเปิด krungthai Strategic Active Global Allocation นะครับ ชื่อยาวมากๆเลยนะ ชื่อย่อก็คือ KT Saga A นะครับ ตัวนี้หนังสืออัปเดตล่าสุด 30 ธันวาคมปี 62 นะครับ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย อะไรที่เป็นพวก performance พวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ กองทุนรวมนี้เป็นกองทุนรวมผสมเนาะเพราะเป็น allocation นะครับ มีการลงทุนแบบ cross investing fund นะครับ แล้วก็เป็น fund of funds ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้กองทุนหลักของ KT Saga A เนี่ยนะครับ มันก็จะมีกองทุนอื่นๆเนี่ยอยู่ภายใต้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเน้นลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศนะครับ เป็นแบบเขาใช้คำว่า strategic active global allocation นะครับ คือการ allocation เนี่ย global ก็คือทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัวที่ผมรีวิวไปหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ ว่าเป็น global นั่นแหละ เป็นหุ้น global หรือว่าอาจจะมีตราสารหนี้ มีทางอสังหาริมทรัพย์บ้างนะครับ อาจจะมีทองคำด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งผสมมาให้เราแล้วนะครับ มันเหมาะกับคนที่ไม่อยากจัดพอร์ตเองนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวหนังสือชี้ชวนเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าเรากำลังจะลงทุนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดหนังสือชี้ชวนมาเนี่ยเราอยากจะรู้เราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเขาบอกว่ากองทุนรวมเนี่ยอาจจะลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศ หรือกองทุนรวมแบบ ETF นะครับ ใครยังไม่ได้ดูว่า ETF คืออะไรเนี่ยไปดู Live EP 4ของผมได้นะ ผมพูดเรื่อง ETF ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีกองทุนรวมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศ หรือว่าเป็นพวก REIT ก็ได้นะครับ หรือโครงสร้างพื้นฐานต่างประเทศก็ยังได้นะครับ ตั้งแต่ 2 กองทุนขึ้นไป คือภายใต้เนี่ยจะต้องมีมากกว่า 2 กองทุนนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็บอกว่าอาจจะมีการลงพวกตราสารทุนตราสารหนี้ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน ทรัพย์สินทางเลือกนะครับ และหรือหลักทรัพย์อื่นๆ ตามที่กลตกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถลงอะไรก็ได้ครับ สัดส่วนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ การดำเนินกลยุทธ์นะครับเป็นแบบ active management นะครับทางผู้จัดการกองทุนนะครับเขาจะจัดสรรเงินเนี่ยไปเพื่อสร้างเขาเรียกว่า core portfolio นะครับเป็นกลยุทธ์แบบเชิงแบบระยะยาวนะครับกลางถึงยาวเขาใช้คำนี้นะครับก็คือ strategic asset allocation นะครับก็มีการกระจายความเสี่ยงไปในประเทศหรืออุตสาหกรรมต่างๆ มากมายนะครับตามมุมมองที่เราจะลงทุนในระยะกลางถึงยาวนะครับทีนี้เงินอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปสร้างเขาเรียกว่าsatellite นะครับ portfolio นะครับที่เน้นการทำเขาเรียกว่า tactical asset allocation นะครับคือมันมี 2 คำเนาะเรามี satellite portfolio กับ core portfolio นะครับซึ่งอันแรกเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนแบบระยะยาวกลางถึงยาวนะครับแต่อีกอันนึงเป็น tactical asset allocation นะครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่าการเก็งกำไรให้สอดคล้องกับภาวะตลาดนะครับนี่เขาบอกอยู่ว่าจะปรับสัดส่วนการลงทุนประเภทสินทรัพย์นะครับให้สอดคล้องกับภาวะตลาดนะครับพิจารณาจากการเคลื่อนไหวของดัชนีชี้วัดต่างๆนะครับก็จัดสรรปันส่วนน้ำหนักให้มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ทำกำไรในรายแบบรายดัชนีรายอุตสาหกรรมได้นะครับทีนี้มันก็จะส่งผลให้ว่าเฮ้ยโอเคมีการปรับน้ำหนักตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนเนี่ยมันมากกว่าการแบบจัดการแบบไม่มีกลยุทธ์นะครับแล้วก็เขายังบอกอีกว่าเป็นไปตาม กระบวนการการวิเคราะห์แบบ top down approach นะครับ top down ก็คือมองจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมองภาพรวมก่อนภาพกว้างๆแล้วค่อยลงมาว่าเอ้ยภาพกว้างๆประเทศนี้ดี sector นี้ดีหลังจากนั้นค่อยๆไล่ลงมาที่หุ้นที่กองทุนภายใต้เล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า top down แต่บางคนเขาเรียกว่า bottom up นะครับ bottom up คือมองจากจุดเล็กๆค่อยไปข้างบนนะครับแต่อันนี้เป็น top down เนาะมองภาพใหญ่ก่อนแล้วค่อยลงมานะครับนอกจากนี้เขาบอกว่ายังลงทุนแบบใช้อสังหาริมทรัพย์หรือ REIT ก็ได้ด้วยนะครับก็มีโครงสร้างพื้นฐานอีกนะครับมีมากมายหลากหลายเลยนะแต่ว่าในสัดส่วนเนี่ยจะไม่เกิน 20% นะครับอาจจะมีการใช้พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ derivative จริงๆเนี่ยก็เอามาใช้ได้นะครับเพื่อ hedging นะครับในเรื่องของประสิทธิภาพในการลงทุนนะครับแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของตัวป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนต่างประเทศด้วยนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าอาจจะขอสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็น Fund of Funds นะครับเป็น Cross Investing Fund ก็คือมีการลงทุนแบบกองทุนหลายๆกองภายใต้นะครับเขาบอกว่าอาจจะขอเปลี่ยนแปลงไปเป็น Feeder Fund ลงกองเดียวก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของผู้จัดการกองทุนนะครับแล้วก็เป็นดุลพินิจของเขาว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนหรือเมื่อไหร่จะไม่เปลี่ยนเนาะแล้วกลยุทธ์นะครับสุดท้ายก็เป็น Active Management อย่างที่อธิบายไปข้างต้นเลยมีนโยบายมีกลยุทธ์ที่ค่อนข้างดีนะส่วนตัวผมฟังแล้วมันก็ดูดีนะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูผลตอบแทนนะครับมันเป็นอย่างไรแล้ว portfolio จริงๆเนี่ยเขาลงทุนอะไรบ้างนะครับทีนี้ลงมาครับกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครเหมาะกับผู้ที่ต้องการลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะครับเนื่องจากว่ามีการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายมีประเทศหลากหลายมี เขาเรียกอะไรนะ sector เนาะมีอุตสาหกรรมหลากหลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงหลายทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการขาดทุนได้ไม่ว่าจะขาดทุนจากทาง ประเทศนั้นๆ อุตสาหกรรมนั้นๆ หรือว่ากองทุนภายใต้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเสี่ยงในการขาดทุนด้วยนะครับ ผู้ลงทุนนะครับสามารถรับอัตราการแลกเปลี่ยนต่างประเทศได้ด้วยนะครับ แปลว่าป้องกันไม่มากนะครับ หรืออาจจะเป็นดุลพินิจแหละนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้เนาะ แล้วก็ผู้ลงทุนสามารถลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับ เพราะว่าตามกลยุทธ์เขาเนี่ยเขามองระยะกลางถึงยาวเนาะ ตัวที่เป็น core portfolio นะครับ ส่วนคนไหนที่ไม่เหมาะบ้างนะครับ ผลตอบแทนแน่นอน รักษาเงินต้นนะครับ คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการลงทุนเนี่ยไม่เหมาะแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยศึกษาครับ ผมแนะนำมาตลอดว่าเราต้องศึกษามาก การลงทุนกับความรู้เป็นสิ่งแรกนะครับ ที่เราควรทำเนาะ อย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนกับอะไรมากมายที่เราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยลงทุนนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูกันต่อครับว่าควรระวังอะไรเป็นพิเศษเนาะเขาก็บอกว่าอาจจะพิจารณาลงทุนพวก derivative สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ตรงนี้พูดหลายครั้งเนาะว่ามันมีในเรื่องของ leverage เนี่ยเขาก็เขียนไว้นะครับ พวกตราสารอนุพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้กำไรจากการลงทุนแบบด้วยเงินจำนวนน้อยเนี่ยมันมีนะครับ แต่เมื่อมันผิดทางเรามีโอกาสขาดทุนในจำนวนสูงเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าอาจจะมีในเรื่องของ การที่เป็นนโยบายที่มีความเสี่ยงแบบทางด้านเศรษฐกิจการเมืองของต่างประเทศ เนื่องจากว่าเราลงต่างประเทศเนี่ยมันเป็น global นะครับ มีประเทศมากมายเนี่ย เพราะนั้นความเสี่ยงในเรื่องของพวกเศรษฐกิจการเมืองสังคมของแต่ละประเทศนะครับ หรือว่าวิกฤตการณ์ต่างๆ เช่น มีการเลือกตั้ง มีการสู้รบสงครามนะครับ มีภาวะการเงิน วิกฤตการณ์ทางการเงินเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะเราลงหลายประเทศนะครับ แต่มันก็เป็นการกระจายการลงทุน เช่นอเมริกาจะลงสัดส่วน 30%มีไทยบ้าง มีญี่ปุ่นบ้าง มีอะไรบ้าง ประเทศหนึ่งมีปัญหาเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นการกระจายการลงทุนเนาะ ลดความเสี่ยงว่าทำให้เราความเสี่ยงลดน้อยลงนะครับ แต่มันยังเป็นความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ การแบ่งชนิดหน่วยลงทุนนะครับ ก็ต้องลงให้ถูกเนาะว่าเราจะลงแบบ สำหรับนักลงทุนทั่วไปหรือรายใหญ่รายย่อยอะไรเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับ หรือว่าใช้พวกกองทุนรวมที่เป็นควบกับการลงทุนใช่ไหมที่เป็นประกันนะครับ ก็จะมีหน่วยของเขามีคลาสของเขานะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าหลังจากนั้นนะครับมีแบบชนิดสะสมมูลค่าชนิดปันผลขายคืนอัตโนมัตินู่นนั่นนี่มีหมดเลยนะครับ อันนี้ที่ผมเอามารีวิวหนังสือชี้ชวนเนี่ยเป็นแบบชนิดสะสมมูลค่านะครับ แต่ใครชอบแบบปันผลก็มีนะครับ มีให้เลือกสรรนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าการลงทุนแบบ Cross Investing Fund เนี่ยนะครับ มันมีการใช้กองทุนภายใต้ที่เป็นของ krungthai เองด้วยนะครับ ของ KT เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นว่าเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับเขา เรียกว่ามีความขัดแย้งทางผลประโยชน์นะครับ หรือว่ามีการ ใช้กองทุนของตัวเองเพื่อสร้างผลประโยชน์ร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่อย่าไปกังวลมากครับ เรื่องพวกนี้มันมีคนตรวจสอบอยู่แล้ว กลต.ตรวจสอบตลาดตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากนะครับ สุดท้ายครับกองทุนรวมนี้กระจุกตัวอยู่ในอเมริกานะครับ เราควรจะต้องเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่ามันมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พิจารณาในการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ Risk Spectrum หรือความเสี่ยงอยู่ที่เสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงอยู่ระดับ 5 เป็นกองทุนรวมผสมนะครับก็ถือว่าปกติครับไม่มีอะไรที่มันแปลกไปจากเพื่อนเลยนะครับกองทุนผสมอยู่ระดับ 5 อยู่แล้วนะครับปัจจัยความเสี่ยงสำคัญนี่ความผันผวนจริงๆมันน้อยมากเลยนะแต่ผมจะบอกให้ว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลก่อนโควิดนะครับนี่ก่อนโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังโควิดแล้วจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมเขียนไว้ให้และหน้าท้ายๆนะครับก็ให้รู้ไว้ก่อนว่าจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ผันผวนมากนักนะครับแต่หลังโควิดมันมีการเพิ่มความผันผวนอยู่นะครับความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับอย่างที่บอกไปเป็นดุลพินิจผู้จัดการกองทุนเป็นคนบอกเองครับว่าเมื่อไหร่จะแลกเปลี่ยนมันมีการป้องกันนะระหว่างเงินสกุลไทยกับเงินสกุลต่างชาตินะครับเรื่องของการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารนะครับตรงนี้ถือว่าต่ำมากแปลว่ามีหุ้นค่อนข้างเยอะมีสินทรัพย์ภายใต้หลากหลายนะครับเรื่องของสัดส่วนกันบ้างเรามาดูกันครับว่าสัดส่วนของประเภทสินทรัพย์นะครับว่าลงทุนอะไรกันบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีตราสารทุนอยู่ที่ประมาณ 89% เนาะแล้วก็มีตราสารหนี้เนี่ยอยู่ที่ 8% นะครับแล้วก็มีหลักทรัพย์อื่นๆนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้างอาจจะเป็นสังหาก็ได้เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างนะครับก็มี iShare MSCI All Country World ETF นะครับตัวนี้คือหุ้นโลกนี่ หุ้นโลกนะครับตัวแรกเนาะก็สัดส่วนอยู่ที่ 14.99 นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกไว้ให้ว่ามันคืออเมริกาเยอะนะครับหลังจากนั้นมี MSCI ฟิลิปปินส์ครับนี่ 7.43 ฟิลิปปินส์นี่เราถือว่าเป็นอะไรเป็น emerging market มั้งนะครับก็เป็นตลาดเกิดใหม่เนาะตลาดที่กำลังพัฒนานะครับแล้วต่อไปมีอะไรมีรัสเซียนะครับมีฮั่งเส็งก็คือฮ่องกงนะครับแล้วก็มี South Korea นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วสัดส่วนเป็นไงก็ลงอยู่ในฝั่งของเอเชียเยอะเหมือนกันนะครับคือผมว่าเขาเป็นการ balance ระหว่างทางฝั่งของยุโรปเนาะกับอเมริกาตรงนี้มันจะมียุโรปมีอเมริกาอยู่แล้วนะครับสัดส่วนประมาณนั้นนะมันจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็จริงๆก็มีจีนด้วยนะครับนี่แต่จีนเนี่ยก็มีฮ่องกงอีกเนี่ยเห็นไหมมี HK ฮ่องกงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ากระจายตัวค่อนข้างดีใช้ได้นะครับลงมาดูข้างล่างเรื่องของค่าธรรมเนียมแล้วนะครับสรุปรวมว่า portfolio เขาไม่ได้แตกให้นะว่าลงประเทศไหนเยอะลงประเทศไหนน้อยลงหุ้นลงกองทุนที่เป็นตราสารหนี้เป็นบอนด์อะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ประมาณนั้นนะเราไปดูในส่วนของค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับเก็บจริงอยู่ที่ 1.33 นะครับถามว่าแพงไหมผมถือว่ากำลังดีเนาะแต่เดี๋ยวมันน่าจะมีค่า front end back end fee เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับ 1.33 เสร็จแล้วก็มีค่า front end fee จริงๆด้วยนะครับ 0.535 นะครับถามว่าแพงไหมก็ผมคิดว่ามันอยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้ถึงกับแพงมากนะครับเนื่องจากเป็น asset allocation นะครับมันมีการกระจายตัวในสินทรัพย์หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมประมาณนี้ผมว่าก็โอเคเนาะแต่สำหรับคนที่จะมา DCA มันก็จะเจอในเรื่องของค่า front end fee ที่ 0.5 นะครับมันก็อาจจะทำให้เวลาที่เรา DCA ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เวลาผลตอบแทนจะโตเนี่ยมันก็ช้านิดหนึ่งเพราะมันต้องชนะทุกไม้ของ Front End Fee นะครับก็พิจารณาดูครับถือว่ามันไม่ได้แพงเกินไปละผมว่าก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับแต่ต้องดูผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนในอดีตนะครับเขาใช้ตัว ดัชนีชี้วัดเนี่ยเป็น MSCI ACWI ก็คือหุ้นโลกนะครับหุ้นโลก 50% แล้วก็เป็น global aggregate ก็คือเป็นในตระกูลของพวกindex fund ที่เป็น global อะไรแบบนี้นะครับอีก 50% นะครับแล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนก็ปรับด้วยเป็นสกุลเงินบาทไทยนะครับจริงๆกองทุนนี้มันเพิ่งมีปี 62 แค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับสีเขียวก็คือกองทุนเนี่ยทำได้อยู่ 2% นะครับแล้วก็ benchmark เนี่ยทำได้อยู่ 3.88 นะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาจัดตั้งตอนไหนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าก็พอได้นะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมเมื่อกี้เรามัน 1.3 ใช่ไหม ถ้า 1.3 ค่าธรรมเนียมแล้วบวกกับ 2.2 ขอปัดไปแล้วกันนะครับก็จะออกมาอยู่ที่ 3.5% ก็ใกล้เคียงครับมี tracking error นิดหน่อยกับ 3.88 นะครับก็ 0.4 ก็อาจจะเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับหรือว่าลงไม่เต็มปีก็ได้หรือว่าจะเป็น tracking error ก็ได้นะครับส่วนตัวก็มองว่าใช้ได้ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงนะครับทีนี้กองทุนเคยมีผลขาดทุนสูงสุดเท่าไหร่อันนี้คือตอนปลายปี December ของปี 19 นะครับอย่างที่บอกไปข้อมูลมันไม่อัปเดตผมก็เลยไปอัปเดตมาให้เป็นลบ 26.24 ในช่วงโควิด -19 นะครับถือว่าเยี่ยมอันนี้ผมถือว่าเยี่ยมเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นเซตนะครับเซตก็คือลบ40อเมริกานะครับ USA อย่าง NASDAQ หรืออะไรเองก็ลบ 30% นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลบ26ถือว่าดีมีการกระจายตัวกระจายความเสี่ยงได้ดีนะครับเรื่องของ SD ที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามันอยู่ใน 5-10% ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันคือ 18.72% นะในช่วงโควิด -19 นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังน้อยกว่าเซ็ตน้อยกว่าอเมริกานะครับถือว่าใช้ได้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยรวมแล้วผมค่อนข้างดูแล้วประทับใจนะว่าการที่จัดพอร์ตประมาณนี้ความเสี่ยงความผันผวนประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดลบ maximum drawdown ประมาณนี้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งวุ่นวายในการจัดพอร์ตเองเนี่ยนะครับสำหรับคนที่อยากจะแบบ DCA ยาวๆตัวเดียวแล้วก็ลืมไปได้เลยเนี่ยผมว่าไอ้พวกกองที่เป็น asset allocation นี่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะตัวผมเองถ้าไปดูพอร์ตให้เงินทำงานผมก็ลงแบบเขาจริงไหมผมก็มีเอเชีย APDI นะครับของPrincipal นะครับขอพูดเอ่ยชื่อนิดหนึ่งเป็นกองทุนที่ผมลงอยู่ในพอร์ตให้เงินทำงานเนาะมันก็มีเอเชียซึ่งมันก็ลงมีฟิลิปปินส์มี South Korea เหมือนเขานะครับมีฮ่องกงมีจีนผมมีอเมริกาผมมียุโรปนะครับผมมีนู่นนี่นั่นมันคล้ายกันไปหมดนะครับแต่ผมก็จะเพิ่มของการมีทองคำมีอสังหาเพิ่มขึ้นมาเนาะตราสารหนี้ผมไม่ได้ถือแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีอะไรแบบประมาณนี้มันคือการจัดพอร์ตเหมือนกันแต่ว่าค่าธรรมเนียมของเขาจบที่ 1.3 แต่ของผมมีอีกต้องหลายกองเลยนะเห็นปะมันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่แพงกว่าถูกกว่าคิดออกมาผมว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่พอโดน front end fee หลายๆกองทุนเนี่ยก็จุกเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยลงตัวนี้ตัวเดียวผมว่า มันง่ายต่อคนที่ไม่อยากจะมาแบบจัดสรรปันส่วนเยอะๆนะครับก็ work ดีเหมือนกันครับให้เป็นไอเดียเนาะทีนี้ ผลการดำเนินงานแบบปักหมุดนะครับข้อมูลตรงนี้มันไม่อัปเดตแล้วผมก็เลยไปอัปเดตมาให้นะครับอัปเดตล่าสุดวันที่6เดือน8ปี2020ปี63นะครับก็ตัวเนี้ย benchmark เนี่ยกับ ตัวพอร์ตเนี่ยนะครับต่างกันเยอะครับเนี่ยพอมาดูแล้วมันต่างกันเยอะนะครับว่าตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาเลยนะยังลบ 10% อยู่กลายเป็นว่าไม่ดีซะงั้นนะครับแล้วก็ benchmark เนี่ยทำได้อยู่ 4.7% นะครับพอดูย้อนหลังมาแล้วเนี่ย3 เดือนเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่า6 เดือนกับ1 ปีเนี่ยแย่กว่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเนาะความผันผวนก็เยอะกว่าด้วยทุกๆ time frame เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอเรามาดูจริงๆจังๆเนี่ยนะครับดูผลตอบแทนแล้วเนี่ยมันดันไม่น่าสนใจซะงั้นนะครับเพราะจริงๆผลตอบแทนเมื่อกี้ benchmark เขาเนี่ยมันคืออเมริกาใช่ป่ะ หุ้นโลกโทษทีมันคือหุ้นโลกนะครับ ACWI หุ้นโลกบวกกับ Index นะครับ ที่มันเป็นหุ้นโลกเหมือนกันซึ่งเขาลงอเมริกาเยอะนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยจะอเมริกาไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับมันมีเอเชียผสมมีฮ่องกงผสมอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้สัดส่วนเนี่ยอาจจะ ช้าเนาะเพราะว่าอเมริกาเราก็รู้กันดีว่ามันขึ้นไม่หยุดเลยจีนขึ้นไม่หยุดเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ประมาณนั้นครับผลตอบแทนออกมาแล้วมันดูกลายเป็นว่าเอ้าไม่น่าสนใจซะงั้นพอมาดูแบบตอนเดือนมิถุนายนนะครับ ข้อมูลอื่นๆนะครับตัวนี้เป็นแบบชนิดสะสมมูลค่าไม่จ่ายปันผลนะใครอยากจะได้จ่ายปันผลเป็นตัวนี้ครับ KT Saga แล้วขีดดีเนาะตัวนี้เป็นแบบมีปันผลนะครับโอเคทีนี้ลงมาดูข้างล่างครับการลงทุนนะสามารถซื้อขายได้ถึงบ่าย 3:30นะครับโดยที่เงินลงทุนขั้นต้นเนี่ยก็คือ 1,000 บาทครั้งถัดไปก็ 1,000 บาทเช่นกันนะครับการขายนะครับถึงบ่าย 3:30เช่นกันแต่มูลค่าขั้นต่ำไม่มีนะครับแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ได้ไม่กำหนดเลยนะครับก็ลงทุนง่ายมากไม่ได้แพงมากนะครับเรื่องของระยะเวลาในการรับเงินค่าขายคืนนะครับเป็น T+5 ก็คือว่าขายวันจันทร์ใช่ไหมมันก็จะนับไปวันอังคารเป็น T+1 พุธ T+2 พฤหัส T+3 ศุกร์ T+4 วันจันทร์หน้าก็เป็น T+5 ขายวันจันทร์ได้เงินวันจันทร์นะครับประมาณนี้นะก็ไปนั่งนับนั่งคำนวณดูนะครับโอเคนี่เป็นรายละเอียดของ KT Saga นะครับตัวที่ผมมาหยิบยกเนี่ยเป็นแบบชนิดสะสมมูลค่านะครับแต่เพื่อนๆถ้าเกิดใครสนใจแบบปันผลหรือรับซื้อหน่วยคืนอัตโนมัติก็ไปดูได้ครับมีให้เลือกหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูกราฟกันหน่อยครับว่าไอ้ที่มันผลตอบแทนที่ไม่ดีเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคเราอยู่ในกราฟของ KT Saga นะครับก็ เนี่ยเปิด IPO มา10 บาทนะครับขึ้นไปจุดสูงสุดตอนต้นปีเนี่ยอยู่ที่10 บาทกว่านะครับล่วงไปโควิดเหลือ7 บาทกว่านะครับก็ลงไปอยู่ประมาณสัก 23% ได้นะครับแล้วก็มีแรงกลับตัวมาแล้วครับจากช่วงโควิด -19 นะขึ้นมาได้อยู่2 บาทแล้วนะก็ไม่น้อยนะครับผมถือว่าขึ้นมาเยอะนะทีนี้ time frame week เนี่ยtime frame month เนี่ยจริงๆเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันขึ้นมาจาก RSI 30 นะครับจริงๆก็ยังเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับผมว่าทีนี้ time frame week นี่ไงแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่เห็นไหมนะครับขาขึ้นแน่นอน นะแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ก็คือว่ามันน่าจะยังไปต่อได้นะครับรวมถึงสัญญาณข้างหลังเนี่ย EMA ก็เห็นว่าใกล้จะตัดขึ้นนะครับ MACD เนี่ยตัดขึ้นไปแล้ว RSI ขึ้นจาก30มาผมยังมองว่ามันเป็นขาบวกนะเข้าตอนนี้ยัง safe นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นมันยัง safe กว่าการไป DCA หรือไปลงทุนอะไรที่เป็นขาลงใช่ป่ะยกเว้นว่าเราเจอจุดกลับตัวซึ่งจุดกลับตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ไปแล้วถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อนะครับทีนี้ Time Frame Day ก็ยังไม่ได้เห็นการชะลอตัวมากนักนะครับเรายังเห็นว่ามันยังขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า RSI วิ่งจาก30มา70ช่วงที่ย่อเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมกราฟย่อแต่ย่อแล้วเนี่ยผมวาดเส้นนี้ไว้นะครับสมมุติเอาแบบเป๊ะๆนะ ตอนที่เรายังไม่เห็นแท่งนี้นะ เอานะเรายังไม่เห็นแท่งแดงนะครับผมจะวาดแบบนี้ถูกป่ะ ผมก็จะวาดแบบนี้แต่ผมจะลากยาวไปนะครับสมมุติว่ายังไม่เห็นหลังจากนี้นะผมจะวาดแค่จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับเนี่ยมันยังถือว่าไต่เส้นนะครับผมยังถือว่าอยู่ในแนวโน้มที่ดีมันไต่เส้นขึ้นสัญญาณข้างหลังสีแดงคือสัญญาณของ15วัน45วันและ100วันนะ15วันตัด45วัน15วันตัด100วัน45วันกำลังจะตัด100วันมันเป็นการ confirm ว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นลงทุนได้ค่อยๆทยอย DCA ไปนะครับเราก็สมมุตินะเป็นผมผมก็จะ DCA ยังไงผมก็จะ DCA อย่างนี้พอผมเห็นว่า สมมติเอาเป็นอาทิตย์รายอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นราย2อาทิตย์ครั้งก็ได้ก็ DCA ไปเราก็จะได้ราคาที่มันไล่ขึ้นไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราไม่ได้ซื้อจุดนี้จุดเดียวราคาเราไม่ได้อยู่ที่9บาท เราไม่ได้อยู่ที่7บาทแต่เราทยอยซื้อซื้อซื้อไปเพราะฉะนั้นเราจะได้ราคากลางๆเพราะฉะนั้นเราจะได้ราคาแถวๆนี้นะครับราคาแถวๆนี้มันก็ยังได้กำไรถูกปะแต่ต้องทยอยซื้อไปนะครับเราอย่าไปซื้อตุ้มเดียวเกิดเราซื้อตุ้มเดียวแถวนี้แล้วมันลงแบบนี้ใครรับผิดชอบไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเราทยอยซื้อไปเนี่ยแล้วเราต้องมองไปในอนาคตเนาะ5ปี7ปี10ปีเนี่ยยังไงหุ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะต้องขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่เชื่อลองไปดูตลาด NASDAQ ตลาด S&P 500 ดูหุ้นจีนก็ได้มันก็ยังขึ้นมาตลอดนะครับหุ้นไทยเราขึ้นมาจาก100จุดเนี่ยไปอยู่ถึง 1,800 จุด13 18 เท่าใช่ป่ะ18 เท่าแล้ววันนี้อยู่ที่13 เท่าที่ 1,300 จุดมันก็ยังขึ้นแนวโน้มภาพรวมมันต้องขึ้นนะครับเพราะว่าบริษัทมันต้องเติบโตประเทศต้องพัฒนานะครับมันคือ principle เนาะมันคือพื้นฐานของหุ้นนะครับยังไงมันก็ต้องขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้อง DCA แล้วก็อดทนเนาะเพราะฉะนั้นใครถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมผมว่ามันยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่น่าสนใจนะครับโอเคนี่เป็นกราฟของ KT Saga นะครับโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว KT Saga เนาะ จำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันดูดีมากเลยนะแล้วก็ค่าธรรมเนียมจริงๆก็สมเหตุสมผลนะครับภาพรวมการกระจายการลงทุนใช้ได้นะครับแต่ของผมมันคืออะไรแต่ของผมคือผลตอบแทนทำไมมันไม่ดีก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เรื่องของ tracking error ถ้าเทียบกับ benchmark เนาะมันต่างกันเยอะครับความผันผวนก็ต่างกันแบบ 6-7 7% เนาะเรื่องของไอตัว performance เนี่ยก็ต่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะ benchmark ที่มันไม่เหมาะสมกันมาวัดเนาะหรือว่ากองทุนภายใต้เนี่ยทำผลตอบแทนได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดยากเนาะคือกลยุทธ์อะไรเนี่ยฟังดูดีเลยมันมีอยู่2พอร์ตใช่ไหมมีแบบเน้นเป็น core ก็คือว่า core portfolio เน้นการลงทุนระยะกลางถึงยาวแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแบบ asset allocation ที่เน้นแบบ tactical คือเก็งกำไรเล่นตามเทรนด์เล่นตามธีมนะครับว่าสินทรัพย์ไหนมาประเทศไหนมาเขาก็จะลงแบบนั้น ทุกอย่างดูดีหมดกลยุทธ์ดีๆฟังแล้วแบบโอ้เคลิ้มนะครับแต่สุดท้ายผลตอบแทนมันไม่ดีจริงๆนะครับผลตอบแทนยังติดลบ 10% ในปีที่ผ่านมานะครับกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าแบบนี้เราก็เลือกยากใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่าความน่าสนใจยังลดน้อยลงเนาะแต่ก็พูดยากครับเพราะว่ามันไม่มีแบบถ้าเกิดเป็น feeder fund เรายังดูกองแม่ได้แต่อันนี้มันคือกองทุนภายใต้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มเติมโดยที่ว่าเราไปนั่งดูแต่ละกองเขาว่ากอง Master Fund เป็นยังไงแล้วลองดูว่าแนวโน้มมันแย่เพราะกอง Master Fund หรือว่าการจัดพอร์ตของทาง KT เขาเอง คือเนื่องจากว่ามันใช้ Fund of Fund ใช่ป่ะกองทุนเนี่ยอย่างที่เราเห็นประมาณสัก5ตัวเนี่ยเราก็ต้องไปดูครับแต่ละตัวถ้าแต่ละตัวมันดีหมดน่ะแปลว่าการจัดการของ KT สำหรับตัวนี้ซาก้าเนี่ยไม่ดีแล้วนะครับแปลว่าเฮ้ยหยิบนู่นหยิบนี่มาส่วนผสมมันผิดสัดส่วนมันไม่ดีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูกันครับว่าชอบหรือไม่ชอบเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแล้วก็ลองดูครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับ KT Saga ในวันนี้นะครับใครอยากดูกองทุนอื่นๆคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็รอกันนิดนึง คิวถึงปีหน้าแน่นอนนะครับผมพยายามจัดสรรแล้วแต่ว่ามันยาวมากจริงๆยังมีอีกประมาณสัก50ตัวที่ผมต้องรีวิวนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไดอารี่การเงินด้วยนะ Facebook YouTube IG Line นะครับแล้วก็มีคอร์สเรียนที่ผมรีวิวไปแล้วก็ไปติดตามกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ